สวัสดีค่ะลัคนาราศีตุลนะคะ มาแล้วคลิปรายเดือนนะคะ เป็นการดูดวงรายเดือนในช่วง 15 พฤษภาถึง 15 มิถุนายน 2567 นะคะ ก็จะดูทั้งไพ่ยิปซีแล้วก็ดวงดาวทางโหราศาสตร์ไทยนะคะ ช่วงนี้ขอหยิบไพ่ให้คุณกันก่อนนะคะ สำหรับลัคนาราศีตุลนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภานะคะ ไปจนถึงเดือนมิถุนา 15 มิถุนายนนี้นะคะ เรียกว่า บรรดาดาวต่างๆนะคะ จะหลั่งไหลเข้าสู่ภพมรณะของคุณนะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ดังนั้นนะคะ สิ่งที่ต้องระวังเลยนะคะ ก็คือเรื่องของสุขภาพนะ เพราะว่าเดี๋ยวดาวประจำตัวเข้าภพมรณะนะคะ สุขภาพร่างกายนะคะ ดาวศุกร์ดาวประจำตัวของคุณนะคะ เรียกว่าจะย้ายเข้าภพมรณะราศีพฤษภในวันที่ 21 พฤษภาคมนะคะ แต่เป็นเกษตรนะคะ แล้วก็ 14 พฤษภาคม อาทิตย์ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภนะคะ ก็เรียกว่าบรรดาดาวต่างๆนั้นนะคะ จะทยอยย้ายเข้าสู่ภพมรณะของคุณนะคะ ตั้งแต่ วันที่ 14 พฤษภาคมเป็นต้นไปเลยนะคะ เป็นยังไงถ้าดาวเข้าสู่ภพมรณะนะคะ ถ้าตามหน้าไพ่แม่หมอนะคะ ขอทำนายหน้าไพ่ก่อนนะ ถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะ มันมีไพ่ The Death ประกบหน้าคุณนะ ดังนั้นอะไรที่ต้องระวังสำหรับไพ่ The Death ประกบหน้า 1 โรคภัยไข้เจ็บต่างๆนะสำหรับคนลัคนาราศีตุลเดินทางไปไหนมาไหนนะคะ ต้องระมัดระวังเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บนะคะโรคติดต่อต่างๆด้วยนะคะโควิดอะไรประมาณนี้นะคะ ก็ยังมีอยู่นะคะ ยังมีอยู่อย่าชะล่าใจไปนะสำหรับคนตุลเพราะว่าดาวเข้าภพมรณะเยอะนะคะ ไปไหนมาไหนก็ต้องพกแมสพกหน้ากากด้วยนะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ แล้วก็ ช่วงนี้นะสำหรับคนตุลแล้วก็ระวังเรื่องของทั้งสุขภาพและก็เรื่องของการเงินเลยนะคะ เพราะว่าดาวการเงินของคุณนั้นนะคะ ก็ไปอยู่ที่ภพอริด้วยนะคะ เรียกว่ามีรายจ่ายเกิดขึ้นนะคะ เป็นรายจ่ายที่เรียกว่า จ่ายง่ายจ่ายเร็วด้วยนะ ให้ระมัดระวังเรื่องของค่าใช้จ่ายด้วยนะคะสำหรับคนตุลนะคะ ศุกร์ก็เข้ามรณะกระดาวการเงินก็เข้าสู่ภพอริด้วย ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังนะคะ เรื่องของการเงิน เรื่องของค่าใช้จ่ายต่างๆด้วยในช่วงนี้นะคะ ตามหน้าไพ่แล้วดูเหมือนว่าคนลัคนาราศีตุลนะคะ จะได้เริ่มหยิบจับกิจการใหม่ๆนะคะ เพราะว่าไพ่ประจำตัวของคุณเป็นไพ่หนึ่งไม้เท้านะคะ บางคนก็อาจจะมีการเริ่มต้นนะคะ เดินทางไกลไปศึกษาต่อหรือเปล่านะคะ ศึกษาต่อยังต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศได้นะคะ บางคนบางท่านนะคะ ก็อาจจะเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่ๆนะคะทำธุรกิจเสริมก็ได้สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ แต่มันมีไพ่ The Death ประกบหน้าแม่หมอมองว่ามีเกณฑ์เดินทางไกลนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์เดินทางไกลหรือว่าไปยังสถานที่ที่เป็น สถานที่เก่าแก่โบราณเป็นวัดอย่างเงี้ยนะคะก็ได้เหมือนกันบางคนบางท่านก็อาจจะไปนั่งวิปัสสนาทำสมาธิได้นะคะเพราะว่าไพ่สรุปเป็นไพ่พระฤาษีนะคะมีเกณฑ์ว่าจะปลีกวิเวกออกจากสังคมภายนอกนะคะไม่ค่อยพบเจอใครอะไรประมาณนี้สำหรับคนลัคนาตุลนะคะ บางคนบางท่านนะคะก็อาจจะอยากไป ทำบุญก็ได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีตุลเพราะว่าไพ่ความคิดของคุณมันขึ้นเป็นไพ่6เหรียญนะคะมันเป็นไพ่ของการให้การเสียสละเป็นคนใจบุญนะคะอาจจะอยากบริจาคสิ่งของเงินทองก็ได้เหมือนกันในช่วงนี้สำหรับคนตุลนะคะสามารถทำได้เลยนะคะ ดาวเข้าภพมรณะแล้วมันก็จะมีความรู้สึกเบื่อเซ็งๆแล้วก็ รู้สึกปลงแล้วก็เห็นสัจธรรมอะไรบางอย่างของชีวิตนะคะบางทีในช่วงนี้คนลัคนาราศีตุลก็อาจจะมีการปลีกวิเวกไปอยู่คนเดียวทำสมาธิถือศีลอะไรประมาณนี้ได้เหมือนกันนะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ แต่ภายในใจลึกๆแล้วนะคะมีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำนะคะ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่คุณอยากจะทำอยู่สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ปีนี้เป็นปีของการพึ่งลำแข้งของตัวเองนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะทำบุญกับใครก็เขาก็ไม่ค่อยจะเห็นค่าเราเท่าไหร่นะคะ ทำบุญคนไม่ขึ้นนะคะแล้วก็ขาดที่พึ่งพิงพอสมควรแหละนะคะเพราะว่าดาวพฤหัสเข้าภพมรณะนะคะแต่มันมีข้อดีนะ การที่ดาวพฤหัสเข้าภพมรณะมันทำให้คุณเรียกว่า ขาดที่ พึ่งพิงหรือว่าขาดคนคอยอุปถัมภ์แล้วทีนี้มันจะทำให้คุณมีใจฮึดสู้ขึ้นมานะคะและความเข้มแข็งที่มันเกิดขึ้นนี่แหละมันจะทำให้คุณฟันฝ่าอุปสรรคไปได้นะคะคนตุลเนี่ยนะคะปีนี้เนาะถ้าคุณขยันตั้งใจมีสิทธิ์ปลดหนี้ได้หมดนะคะเพราะว่ามุมดาวเดินมาแบบนั้นนะคะ มีเกณฑ์ที่คุณจะแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆให้จบสิ้นได้ถ้าคุณตั้งใจและสู้กับปัญหานะคะ ดังนั้นคนตุลก็อย่าท้อแท้นะคะถึงแม้ดาวพฤหัสจะเข้ามุมที่เสียนะคะแต่ในมุมที่ดีของดาวใหญ่ๆดวงอื่นก็ยังส่งผลให้คุณนั้นมีพละกำลังในการแก้ปัญหาต่างๆได้นะคะไม่มีอะไรแบบเสียหายทั้งหมดและก็ไม่มีอะไรดีที่สุดเช่นกันนะคะ ในดีก็มีเสียในเสียก็มีดีนะคะถึงแม้ดาวจะเข้าสู่ภพมรณะในเดือนนี้แต่ดาวมรณะนั้นเป็นเกษตรนั่นแสดงว่านะคะ มันเป็นช่วงที่ชีวิตของคุณ กำลังวางแผนอะไรสักอย่างหนึ่งนะเพื่อที่จะทำสิ่งใหม่ๆหรือเปล่าสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะแต่สิ่งที่คุณจะทำนั้นอาจจะ เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยเมื่อยล้า แต่ว่า เป็นแรงบันดาลใจใหม่ๆให้กับคุณนะคะ ไพ่ประจำตัวนี่ไม่ได้อ่อนแอนะคะไม่ได้เสียหายเพียงแต่ว่าไพ่ที่ประกบหน้ามันค่อนข้างอันตรายนิดนึงนะคะ มันเป็นไพ่ของ Major Arcana ใบใหญ่ The Death นะคะ คือเรื่องของ โรคภัยไข้เจ็บอ่ะมันติดตามตัวเรานะเรื่องของ ความเป็นความตายความเจ็บป่วยอะไรประมาณนี้มันอยู่ใกล้ตัวเราดังนั้นก็ต้องระมัดระวังเผลอๆคนลัคนาราศีตุลเนี่ยนะคะ อาจจะได้ไปยังสถานที่ที่มันเกี่ยวข้องกับความ เป็นความตายของคนนะคะสุสาน หลุมฝังศพอะไรประมาณนี้อะไรที่เกี่ยวข้องกับคนตายนะ ในช่วงรอบคำทำนายเนี่ยคุณอาจจะได้ไปก็ได้นะคะสำหรับคนตุลแต่ไม่รู้ว่าไปในสถานการณ์ไหนไปทำบุญหรือเปล่าทำบุญแบบ ล้างป่าชงป่าช้าอะไรประมาณนี้ลักษณะนั้นได้นะสำหรับคนตุลนะคะ มันจะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสิ่งเหล่านี้เยอะรวมทั้งเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องรางของขลังสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไรประมาณนี้จริงๆคนลัคนาราศีตุลในปีนี้นะคะ ถ้าคุณทำมาค้าขายแล้วเอาเรื่องของสายมูเข้าไปเกี่ยวข้องเนี่ยจะถือว่าดีนะคะ จะถือว่าดีจะทำให้คุณเรียกว่ามีคนศรัทธามีคนสนใจได้เหมือนกันสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะไพ่ประจำตัวถือว่าดีนะคะเป็นการเริ่มต้นทำสิ่งใหม่ๆนะคะอาจจะเป็นงานใหม่ๆเป็นเจ้าของกิจการนะคะ หรือบางคนบางท่านอาจจะไปเริ่มต้นศึกษาเล่าเรียนต่างประเทศต่างถิ่นต่างแดนก็ได้เหมือนกันนะคะแต่เดือนนี้ก็เรียกว่า ต้องระวังเรื่องของสุขภาพนะคะระวังเรื่องของ การเงินด้วยนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลมันจะมีค่าใช้จ่ายเยอะนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะคะสถานะคนโสดนะคะเดือนนี้เนาะ คนโสดจะบอกว่า ไปเจอใครก็ดูดีๆแล้วกันเพราะว่ามุมดาวศุกร์ไม่ดีนะคะ มุมดาวศุกร์ไม่ดีค่ะนะคะแล้วก็มุมดาวปัตตนิก็ยังไม่ดีนะคะ ปัตตนิเข้าอรินะคะแล้วก็ดาวศุกร์จะเข้าสู่ภพมรณะในวันที่21พฤษภาคมนี้นะคะ ดังนั้นความรักนะคะ ก็มีเกณฑ์นะคะว่าคุณจะไปเจอคนที่มีเจ้าของนะคะแต่คนที่คุณเจอนั้นจะเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆนะคะ ถ้าเป็นท่านชายลัคนาราศีตุลจะไปเจอผู้หญิง ที่ค่อนข้างมีเสน่ห์มากๆมีความสวยงามนะคะตามแบบฉบับของราชินีพระจันทร์นะคะรูปร่างผอมบางนะคะหน้าสวยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ถ้าเป็น ท่านหญิงลัคนาราศีตุลนะคะก็อาจจะไปเจอ ชายหนุ่มรูปงามก็ได้นะคะแต่ต้องดูดีๆเพราะว่าไพ่ราชินีพระจันทร์มีเรื่องของการแอบแฝงอยู่นะคะ อย่าไปทำอะไรที่มัน ไม่ถูกต้องผิดศีลธรรมนะคะให้ดูดีๆก่อนว่าเขามีใครอยู่เบื้องหลังหรือเปล่านะคะเพราะอย่าลืมว่านะคะ ราชินีพระจันทร์เนี่ยตามตำนานเนี่ยนะคะ เขาโดนถูกลักพาตัวไปโดยเทพ Hades นะคะ ก็คือไพ่เดทที่ประกบหน้าคุณนั่นแหละ ดังนั้นคนลัคนาราศีตุลที่เป็นคนโสดนะคะ เวลาคุณไปรักไปชอบใครอะนะคะ คุณต้องดูดีๆนะคะ เพราะว่าบางทีนะ เขาอาจจะมองคุณอยู่ก็ได้นะ คือไพ่ The Death มันอยู่ใกล้ตัวคุณมาก ดังนั้นเวลาที่คุณทำอะไรนะคะ โดยเฉพาะเรื่องที่มันไม่ถูกต้อง เรื่องที่มันผิดศีลธรรม มันจะมีเรื่องของเหตุเพศภัยต่างๆ ที่มันจะเกิดขึ้น เข้ามาประชิดตัวของเราได้ ดังนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ดูดีๆว่าเขามีใครหรือเปล่านะคะ มันเหมือนกับคนตุลไปเจอคนน่ารักน่ารัก คนสวยๆ คนหล่อๆนะคะ ก็อยากจะจีบอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ก่อนที่จะไปจีบให้ดูดีๆ ดูนานๆก่อนนะคะ ว่าเขามีใครไหมนะคะ เพราะว่าไพ่ The Death ประกบหน้าคุณเลยนะ อยู่ใกล้มากนะคะ บางทีผู้หญิงคนนี้ผู้ชายคนนี้เขาอาจจะไม่โสดก็ได้นะคะ เขาอาจจะแบบคอยติดตาม คอยดูแฟนเขาอยู่ว่าคุยกับใครหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะคะ ดังนั้นก็ดูดีๆนะคะ ส่วนคนมีคู่มีแฟนนะคะ ช่วงนี้แฟนของคุณจะค่อนข้างเข้าใจยาก อารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงนะคะ หรือ รู้สึกอารมณ์แปรปรวนนะคะ ความจริงเขาอาจจะไม่ค่อยเข้าใจคุณก็ได้นะคะ เพราะว่าในช่วงนี้นะ ดาวศุกร์ตกภพมรณะ เรื่องของความรู้สึกทางเพศ อารมณ์ทางเพศมันจะไม่ค่อยมีนะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ระวังเรื่องของการทะเลาะขัดแย้งกับคนรักคู่ครองด้วยเหมือนกันนะคะ คนรักคู่ครองก็อาจจะตั้งแง่ หรือว่าหวาดระแวงเราด้วยนะคะ เพราะว่าเราอาจจะทำตัวแปลกๆ ทำตัวปลีกวิเวก ทำตัวแบบน่าสงสัย ทำให้คนรักเขาแบบว่าไม่ไว้ใจเราอะไรประมาณนี้สำหรับคนตุลนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ในตำแหน่งของเพื่อนฝูงสังคมนะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ขึ้นเป็นไพ่หนึ่งถ้วย มีเกณฑ์ได้ไปงานขึ้นบ้านใหม่ของเพื่อนนะคะ เพื่อนอาจจะย้ายที่อยู่ใหม่นะคะ ซื้อบ้านใหม่ซื้อรถใหม่ก็ได้ช่วงนี้นะคะ ส่วนไพ่อนาคตอันใกล้ขึ้นเป็นไพ่ราชินีถือดาบนะคะ จะค่อนข้างจริงจังแล้วก็ทำอะไรที่แบบว่าตรงไปตรงมาพอสมควรสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ แล้วก็เต็มไปด้วยความเหน็ดเหนื่อยนะคะ อาจจะต้องแบบ พึ่งลำแข้งของตัวเองอะไรประมาณนี้นะคะ ดาวเข้าภพมรณะเยอะในช่วงรอบคำทำนายนี้สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ มีเกณฑ์ว่าคุณจะได้ เข้าไปเกี่ยวข้องกับพวกเครื่องรางของขลังสูงนะคะ อะไรที่เกี่ยวข้องกับสายมู อะไรที่เกี่ยวข้องกับสถานที่ที่มีคนตายเยอะๆนะคะ สุสานนะคะ หลุมฝังศพ พวกเนี้ยมีเกณฑ์มากๆนะคะ ไปทำบุญหรือเปล่าไม่รู้นะคะ ที่แน่ๆคือไพ่เดเดสประกบหน้าคุณนะคะ มีเกณฑ์ได้สัมผัส กับสิ่งที่เหนือธรรมชาตินะคะ แต่ความจริงตามหน้าไพ่เนี่ย ดาวประจำตัวไพ่ประจำตัวไม่เสียนะคะในรอบคำทำนายเนี่ยออกแนวดีด้วยซ้ำ นะคะออกแนวดีด้วยซ้ำเพียงแต่ว่าเขาไปมีไพ่เดอะเดธมา อยู่ใกล้ชิดอยู่ด้านหน้าเลยนะคะ แม่หมอก็เลยมองว่า คนลัคนาราศีตุลเนี่ย ในช่วงรอบคำทำนายเนี่ยดาวเข้าภพมรณะเยอะนะคะ และก็ดาวมรณะเขาจะเข้าบ้านเป็นเกษตรในวันที่ 21 พฤษภาคม นะคะ ทำให้บรรดาดาวต่างๆ จะขึ้นเป็นเกษตรมีความแข็งแกร่งเช่นกันแต่ เนื่องจากเป็นภพมรณะ คำว่ามรณะมันเลยต้องเข้าไปเกี่ยวข้องกับ พวกของเก่าสถานที่เก่าๆโบราณ หลุมฝังศพ คนตายนะคะมีเกณฑ์ว่าคุณจะต้องไปอยู่ในบรรยากาศแบบนี้นะคะสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ไปทำบุญ ในลักษณะที่แบบว่าเกี่ยวข้องกับคนตายนะคะ ทำบุญหาคนที่ล่วงลับไปแล้วนะคะทำบุญล้างป่าช้าอะไรแนวๆนี้นะสำหรับคนตุลนะคะ หรือ มีเกณฑ์ได้เครื่องรางของขลังนะคะในช่วงนี้สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ ดวงแรงอยู่นะในช่วงนี้เพราะว่า ดาวเป็นเกษตรในภพมรณะเนี่ยดวงแรงนะแล้วก็มีกลุ่มดาวคู่อสิทธิธาตุ คู่6สีเอี่ยว อยู่ในภพมรณะด้วยนะคะ แม่หมอว่าถ้าคุณได้ของขลังอะไรในช่วงนี้จะเป็นของที่ค่อนข้างแรงพอสมควรนะคะเนี่ยถ้าตามหน้าไพ่เนี่ยนะคะ มีเกณฑ์เป็นลักษณะนั้นสำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ แต่ความรักเดือนนี้ไม่โอเคเท่าไหร่นะคะไม่ค่อยสดชื่นนะคะดาวศุกร์เข้าภพมรณะ มันจะมีความรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆค่ะนะคะความรักก็จะไม่ค่อยหวานเท่าไหร่นะคะก็ประคับประคองดูแลกันดีๆในเรื่องของความสัมพันธ์ในเดือนนี้สำหรับคนลัคนาราศีตุลนะคะ คนรักเขาอาจจะไม่เข้าใจเรานะคะ นั้นก็ถ้าใครที่แบบมีเรื่องของการเดินทางไกลนะคะก็ต้องแจ้ง คนรักคู่ครองของคุณด้วยว่าไปไหนอะไรประมาณเนี้ยเขาอาจจะเป็นห่วงได้ในช่วงนี้นะคะ ใครตกงานว่างงานมีเกณฑ์ได้งานใหม่นะคะแต่ งานที่คุณไปทำบอกเลยว่ามันเกี่ยวข้องกับ ภพมรณะเช่นกันนะคะถ้าคุณได้งานช่วงนี้ อาจจะเป็นสถานที่ที่มันแบบว่า เกี่ยวข้องกับคนตายนะคะมีคนตายเยอะอะไรประมาณนี้นะคะแนวนั้นเหมือนกันนะ สำหรับคนตุลนะคะก็ต้องบอกแบบนี้นะคะ ส่วนไพ่ตำแหน่งอุปสรรคปัญหาเป็นไพ่ราชาถือถ้วยนะคะไพ่ราชาถือถ้วยก็ ไพ่ราชาถือถ้วยนี่เป็นไพ่ของ หมอแพทย์นะคะแล้วก็คนที่ คอยให้คำปรึกษาเรานั่นแหละนะคะช่วงนี้ก็อาจจะขาดคนอุปถัมภ์ช่วยเหลือนิดนึงสำหรับคนลัคนาราศีตุลแล้วก็ ช่วงนี้พยายามดูแลสุขภาพร่างกายดีๆนะคะอย่าให้เจ็บป่วยเพราะว่าถ้าเจ็บป่วยมันจะเจอหมอที่ถูกโรคตรงโรคยากนิดนึงสำหรับคนตุลนะคะ รักษาสุขภาพดีๆนะคะ ก็ ดูเป็นแนวทางกันไปนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เป็นการทำนายแบบกว้างๆนะคะ ไม่ได้เจาะจงดวงของใครเป็นพิเศษนะคะ ดังนั้นจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างอยู่แล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้แม่หมอก็ต้องขอลาไปแล้วนะคะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ คลิปหน้าแม่หมอก็จะมีเรื่องของการเดินทางนิดหน่อยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเอาวิวสวยๆมาฝากกันด้วยนะคะแม่หมอก็จะเดินทางไปเที่ยวต่างจังหวัดบ้างอะไรบ้างนะทุกคนนะคะ ถ้าฝนไม่ตกก็อาจจะมีภาพสวยๆมาฝากกันนะคะสำหรับคลิปนี้แม่หมอขอลาไปแล้วนะคะ ท่านใดที่ชอบคลิปก็อย่าลืมกด กระดิ่งกด Subscribe กดถูกใจให้แม่หมอด้วยนะคะ วันนี้ขอลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ